หากชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ Apple นะครับ ได้เปิดตัว AirPods Pro Gen สอง ครับ หูฟังไร้สายที่ช่วยระบุตำแหน่งนะครับ ในการหาหูฟังและก็ตัวเคสนะครับ แล้วก็มีการชาร์จ ชาร์จเนี่ยครับ สามารถชาร์จได้ทั้งสองแบบฟังได้นะครับ โดยที่มันสามารถเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้นะครับ ซึ่งจะทำซึ่งจะเป็นการปรับระดับเสียงนะครับ และจุหูฟัง